ผมก็สู้เขาไม่ได้ บัวขาวถึงกับลั่นชี้เป้า โคตรมวยดาวรุ่ง เก็บได้หมดทุกคนทั่วโลก กลายเป็นที่สนใจทันทีเมื่อดำ.com บัวขาวบัญชาเมฆยอดนักชาวไทย ที่จัดรายการผ่าน YouTube ยูไอคอบัญชาเมฆได้ออกมาแสดงมุมมองถึงนักมวยชาวญี่ปุ่นรายหนึ่ง โดยนักชกขวัญใจชาวไทยที่ได้นั่งชมเทปการชกของนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่น ถึงกับออกปากเองว่าเป็นนักมวยที่ชกด้วยยากมากๆ และนาทีนี้สามารถเอาชนะนักมวยในพิกัด 115 ปอนด์ได้ทั่วโลก ฟอร์มดีจนต้องจับตามองสายตาดีเคลื่อนตัวเร็วมาก เก็บนักมวยไทยมาเยอะ เขาเคยมาซ้อมที่ค่ายบัวขาวด้วยนะ สุดยอดมากสำหรับนาดากะเป็นดาวรุ่งที่เก่งรุ่นนี้เขาเจอใครก็ได้ไม่มีใครสู้หรอก ถ้าชกแบบนี้ทั่วโลกเก็บได้หมดอ่ะ ดีนะที่ผมผ่านจุดนั้นมาก่อนแล้ว ไม่งั้นสู้เขาไม่ได้มวยรุ่นใหม่ แต่ละคนพริ้วๆทั้งนั้น สมัยนี้เขาศึกษาจากเทปรุ่นพี่แล้วก็เอาไปซ้อมตามจนเก่ง บัวขาวเปิดใจผ่านรายการ สำหรับนาดากะโยชินารินักมวยชาวญี่ปุ่น วัย 24 ปีเจ้าของสถิติ ชนะ 65 ไฟต์ ชนะน็อก 43 ครั้ง แพ้ 6 และเสมอ 1 ครั้งเคยครองแชมป์ราชดำเนินถึง 3 รุ่น รุ่น 105 ปอนด์ รุ่น 112 ปอนด์ และรุ่น 115 ปอนด์ และแชมป์ลุมพินีรุ่น 105 ปอนด์ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวเบนเข็มมาชกในศึกวัน โดยจะเจอกับหนุ่มสุรินทร์ชอ เกตวีนาที่ศึกวัน 173 กรุงโตเกียว ประเทศญี่ปุ่น ในวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน 2025 ชิงแชมป์โลกมวยไทย รุ่นอะตอมเวท